น้องหมา Extrovert ที่ไม่เหมาะกับคน Introvert บ้านไหนหมาเป็น Extrovert เชิญมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เรามาคุยกันในเรื่องของหมาที่อยู่ในกลุ่มของ Extrovert โอ้จะมีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยครับ อย่างเช่นกลุ่มของ Siberian Husky ด้วย Siberian Husky นะครับเป็นหมาที่มีพลังงานสูง เป็นสุนัขที่ชอบเล่นอยู่นิ่งไม่ได้ นิ่งก็คือนอนแป๊บเดียวเสร็จสุดท้ายพอมีพลังงานขึ้นมาก็จะต้องมาลุยต่อมากระโดดกระโจนมาเล่นคือไม่อยู่เฉยอ่ะจะเลี้ยงหมาในกลุ่มของ Extrovert อย่างเงี้ยก็ต้องพิจารณาดูว่า เราเหมาะกับ น้องหมาที่เป็น Extrovert หรือไม่ ถ้าเกิดคนที่เป็น Introvert อยู่แล้วแล้วมาเลี้ยง สุนัขที่เป็น Extrovert ตอนนี้ก็ต้อง ทำใจอะครับก็คือข้อควรพิจารณาก็ต้องอยู่ที่ตัวเราเลือกนะครับว่าเรา อยากจะเปลี่ยน way จาก introvert มาเป็น extrovert เหมือนหมาเราไหมอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องมาพิจารณาว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยน mindset ของเราได้ว่าเลยเราอยากหลุดจากคนที่เป็น introvert มาอยู่ในโหมดกับหมาเดียวกับเราก็อาจจะปรับลองได้นะครับไม่มันอาจจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย น้องหมา Golden Retriever นะครับในบ้านเราที่เราเห็นกันอยู่ก็จะมีอยู่2สายพันธุ์นะครับก็คือเป็น Labrador Retriever และ Golden Retriever แต่ถ้าเป็นต่างประเทศอีกอย่างก็จะมี Chesapeake Bay Retriever ในบ้านเรายังไม่ค่อยมีใครนิยมนำมาเลี้ยงพอเป็น Retriever เมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นสุนัขที่เขา Extrovert อยู่แล้วครับเขาถูก breed ออกมาเพื่อให้มีความกระตือรือร้นมันเป็นอยู่ในกลุ่มของการใช้งานอย่างเช่นถ้าต่างประเทศเขาก็จะเป็นกลุ่มของการล่าสัตว์อยากจะเลี้ยงสุนัขในกลุ่มของ Extrovert ก็อาจจะต้องทำความเข้าใจและศึกษานิสัยและสายพันธุ์โดยรวมของตระกูล Retriever ทั้ง Labrador แล้วก็ Golden นะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับก็คือเป็นน้องบีเกิลเป็นสุนัข Extrovert 100% แน่ๆเขามี energy เขามีความกระตือรือร้นเขา มีพลังงานค่อนข้างล้นเหลือแล้วก็สูงมากๆคนที่เป็น introvert นะครับและจะเลี้ยงสุนัขที่เป็น extrovert อย่างบีเกิลเนี่ยครับต้องพิจารณาดีๆนะครับเพราะว่าเวลาเราเลี้ยงเขาไปแล้วเนี่ยบางทีถ้าเกิดเราตัดสินใจอะไรผิดพลาดขึ้นไปเนี่ยการแก้ไขหรือว่าการปรับพฤติกรรมของน้องบีเกิลเนี่ยนะครับมันไม่ง่ายด้วยเราจะไปเปลี่ยน nature ด้วยของเขาเป็น extrovert อยู่แล้วเนี่ยด้วยความเป็นหมากระตือรือร้นแล้วเราจะมาทำให้แบบนิ่งๆเป็นคน introvert เนี่ย แบบเราเนี่ยนิสัยแบบเราเนี่ยจะไม่ได้นะครับกลายเป็นว่าเราจะไม่มีความสุขในการเลี้ยงน้องหมานะครับก็ต้องให้พิจารณาดีๆครับคนที่จะ เลี้ยง น้องบีเกิลก็ต้องทำใจแล้วก็ศึกษาข้อมูลเป็นอย่างดีในเรื่องของการรับมือ เราจะมีกิจกรรมกับเขาอย่างไงและเราจะควบคุมกับเขาอย่างไงเพื่อให้การใช้ชีวิตระหว่างตัวเจ้าของน้องหมาหรือว่าผู้ปกครองน้องหมาเนี่ยไปกับน้องหมาได้ พันธุ์ Border Collie นะครับที่เรารู้ๆกันอยู่ก็คือเขาเป็นสุนัขกีฬาอยู่แล้วครับเขาจัดการแข่งขันบ่อยๆที่เราเห็นมากๆเลยก็คือเรื่องของกีฬา Dog Agility กันสุนัขพวกนี้เป็น Extrovert ถ้าเกิดคนที่จะเลี้ยงน้องหมาสายพันธุ์นี้นะครับเขาเป็นสุนัขที่มีพลังงานสูงต้องการออกกำลังกายอยู่นิ่งไม่เป็นก็เราก็อาจจะต้องเตรียมตัวในเรื่องของมีกิจกรรมในด้านทาง Extrovert กับเขานะครับเพราะว่าเขาจะเป็นสุนัขที่สังคมแล้วมีเป็นสุนัขที่ออกกำลังกายถ้าเราเป็น Introvert เลยเนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาน้อง Border Collie เนี่ยเป็นลำดับท้ายๆไปนะครับถ้าเราจะเลี้ยงน้องเราชอบสายพันธุ์ Border Collie จริงๆนะครับเราก็อาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของการฝึกทำยังไงให้เขาไม่เป็น Extrovert จนเกินไป ไปเลือกสายที่มันเป็น Show Quality แทนที่จะเป็นสายพวกกลุ่มของ Sporting ไปนะครับหรือว่าเชิงกีฬาไป อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์อเมริกันบูลลี่เดี๋ยวนี้นะครับก็เริ่มมีคนนิยมเข้าเลี้ยงกันเยอะมากๆนะครับจากประสบการณ์ที่ทางเราเนี่ยได้ฝึกได้สอนอเมริกันบูลลี่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ Introvert ก็ไม่แนะนำที่จะมาเลี้ยง บูลลี่ที่เป็น Extrovert นะครับเพราะบางทีเขาจะมีสังคมของเขาเขาจะมีพลังที่เดี๋ยวไปกวนคนนู้นบ้างคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับสุนัขพวกนี้เป็นสุนัขที่พลังงานสูงนะครับมีกล้ามเนื้อมีความกำยำความกระตือรือร้น Introvert อยากเลี้ยงบูลลี่จริงๆนะครับชอบมากเลย แต่อยากจะลองหมา Extrovert เลยคน Introvert อยากเลี้ยงมาก็เลือกไซส์เล็กที่สุดครับอเมริกันบูลลี่มีอยู่ที่หลักๆเลยคือ5ไซส์ตั้งแต่ XL ไล่ลงมาจนถึง Pocket สมมุติน้ำหนักเจ้าของเนี่ยน้ำหนัก50กิโลนะครับเราจะเลี้ยงน้องหมาเนี่ยได้1ต่อ2คน50น้องหมาโตเต็มที่แล้วไม่ควรเกิน25กิโลเพื่อมันจะได้ weight กันหรือว่าควบคุมกันได้นะครับ เราจะตัดสินใจนะครับคนที่เป็น introvert แล้วอยากจะเลี้ยงหมา extrovert น้องหมาเนี่ยที่เรารับเขามาเลี้ยงถ้าเขาไม่เหมาะกับตัวเราสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเพราะว่าเราจะต้องเลี้ยงเขาไปตั้งแต่เรารับเข้ามานะครับมันไม่ใช่แค่1หรือ2ปีช่วงของชีวิตของสุนัขเนี่ยมันจะยาวไปจนถึง10ปีซึ่งในระหว่างทางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนิสัย ทาง extrovert ของตัวน้องหมาเองหรือ ในอนาคตเช่นสุขภาพต่างๆ innocent ของสุนัขอะครับคือเขาไม่ได้เข้าใจว่าอันเนี้ยเจ้าของชอบหรือไม่ชอบพฤติกรรมทั้ง extrovert ของเขามันจะอาจจะทำให้เขาเนี่ยมาทำลายเรื่องของความสมบูรณ์ในเรื่องของ introvert ของเรานะครับเราอาจจะต้องปรับแล้วเลือกในกรณีเช่นนิสัย extrovert กับ introvert ของเราให้มันควบคู่แล้วไปพร้อมกันสำหรับน้องหมาทั้งคู่กับเราให้ได้ครับ เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการบ้านเราเนี่ยหรือว่าฟาร์มต่างๆหรือ breeder ต่างๆเนี่ยเขา breed สุนัขออกมาเนี่ยให้ตรงความต้องการของ คนหรือว่าผู้ปกครองที่จะเลี้ยงแม้กระทั่ง extrovert แล้วก็ introvert นะครับเราสามารถที่จะ ลองศึกษาข้อมูลแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็มาปรับมาใช้ให้มันเหมาะกับที่เราจะเลี้ยงน้องหมาต่อๆไปได้ครับ